ข่าวโฮมแฮงเกี่ยวข้าวที่นาลานกราบ ก่อนที่พายุโซนร้อนโนอึลจะเข้ามาในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือน ชาวบ้านราชได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันเกี่ยวข้าว พันธุ์ข้าวดอกาฬสินธุ์ที่นาลานกราบอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงแม้ว่าข้าวจะยังแก่ไม่เต็มที่ แต่ก็พอจะเกี่ยวได้แล้วซึ่งการทำงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ นิสิตวนบ พี่น้องชาวชุมชน และนักเรียนนักศึกษาค่ะ การทำงานครั้งนี้แบ่งเป็นทีม คือทีมเกี่ยวข้าว ทีมที่ขนข้าวไปเก็บที่รถ และทีมที่ขนข้าวไปที่อาคารบวร นำข้าวลงตากที่อาคารบวร และในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ก็ได้มีการสีข้าวเก็บเป็นข้าวเปลือกไว้ค่ะซึ่งการทำงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือและมีความอบอุ่นคึกคักครื้นเครงในการทำงาน บ่งบอกถึงสังคมสาธารณโภคีที่ยั่งยืนค่ะ
เป็นนาลานกราบที่สิกมาศเป็นหญิง ท่านได้ทำขึ้นมานะครับก็มีชาวชุมชนร่วมด้วยนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำก็มีลักษณะเสียงว่าเอ๊ะทำทำไมไม่กลัวน้ำท่วมเหรอปีที่แล้วนี่น้ำท่วมไม่เหลือนะแต่สุดท้ายในวันนี้เราได้มา ร่วมนะครับ ทั้งเด็กทั้งชาวชุมชนชาวนิสิตวนบมาร่วมกัน เก็บเกี่ยวข้าวนาแปลงนี้ที่ดีมากเลยครับจังหวะดีๆที่สองก็คือว่า เป็นข้าวที่สุกช่วงที่กำลังเกี่ยวพอดีเพราะหลังจากนี้ข่าวมาว่าวันที่สิบแปดพรุ่งนี้พายุจะเข้า เข้าอย่างมากมายมหาศาลเลยครับเออประมาณว่าพายุเข้าจะถล่มน้ำท่วมฉับพลันนะครับเชียวยังมีอีกนะครับอีกรุ่นที่สองก็คือเป็นข้าว ลอยอันนั้นไม่กลัวน้ำครับถ้าน้ำมาก็ยืดไปตามน้ำอันนี้ก็คือข้าวเหนียวครับ
รวงเอ๋ยรวงข้าวสีทองท่ามกลางแสงระวีส่องพราวป่องทั่วท้องทุ่งนา
ข่าวการรณรงค์การแพร่ระบาดยุงลายในชุมชนราชธานีอโศก เนื่องจากระยะนี้บวรราชธานีอโศกพบกับเหตุการณ์ฝนตกบ่อยครั้ง ทำให้หลายๆคุ้มแต่ละบ้านในชุมชนราชธานีอโศก จึงมีแหล่งเพาะยุงไม่น้อยเลย และมีน้ำขังตามบริเวณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโอ่ง อ่าง กระถางหรือแอ่งน้ำขังในพื้นดินใต้ถุนบ้าน ซึ่งคุณดาวชิดเดือนวางวง หัวหน้าทีมงานสาธารณสุขบวรราชธานีอโศก หรืออสมบ้านราช พร้อมกับสมาชิกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ พร้อมเตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้ โดยทำความเข้าใจให้ความรู้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องญาติธรรมในชุมชน ที่สำคัญก็เลือกวิธีที่จะหลีกเลี่ยงการฆ่าสัตว์ ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาศีลข้อหนึ่งด้วยค่ะ ก็ใช้วิธีการเทน้ำทิ้งออกจากภาชนะต่างๆออก โดยได้รับความร่วมมือจากญาติธรรมในชุมชนค่ะ
พวกเราก็รณรงค์กันทุกปีแล้วนะคะ ในชุมชนเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องการกำจัดลูกน้ำยุงลาย แล้วก็รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อทั้งหลาย เราก็ทำมาก็มีการกรอกทรายรณรงค์ปีละสองครั้ง สำหรับเรื่องยุงลาย พ่นหมอกควัน แต่ตอนนี้ก็คือชุมชนเราเริ่มที่จะไม่อยากพ่นหมอกควัน เพราะว่า เราไม่อยากใช้สารเคมีค่ะ เราก็มีการบอกชาวชุมชน แต่ละคุ้มว่าให้ดูแลนะคะ ก็คว่ำน้ำทุกวันศุกร์ ก็มีกรอกทรายบ้างสำหรับชาวชุมชนคนใดที่ต้องการใช้ทราย ก็จะมีบ้างค่ะ ก็ให้มารับได้ แล้วก็ข้างบ้านก็รณรงค์พวกเก็บขยะให้เรียบร้อย อย่าเป็นที่ขังน้ำยุงลายค่ะ
ข่าวโนอึลมาเยือนบ้านราชวันแรก ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาสามทุ่มตรงโดยประมาณ เกิดพายุฝนตกโปรยปรายตลอดทั้งคืน จนเช้าวันต่อมา และตกหนักเป็นระยะระยะในระหว่างวัน ทำให้บวรราชธานีอโศกได้รับผลกระทบไปด้วยแทบทุกจุด ตั้งแต่ห้องปัวที่ต้องรีบขนของหนีน้ำแต่หัววัน โดยนักเรียนชั้นมัธยม การเรียนการสอนวิชาต่างๆ ครุต้องเดินทางไปตามจุดต่างๆของห้องเรียน ด้านผลผลิตทางการเกษตรต้องเร่งเก็บเกี่ยว เพราะได้รับผลกระทบพอสมควรจากพายุลูกนี้ค่ะ โดยรอบๆชุมชนก็มีกิ่งไม้หักต้นไม้ล้ม และต้นไม้โค่นอยู่เป็นจุดเป็นจุดไปค่ะ บรรยากาศรอบๆชุมชนก็เจิ่งนองไปด้วยน้ำโดยเฉพาะที่หน้าห้องปัว แต่ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับพายุโนอึลอย่างไร ชาวบ้านราชก็ไม่เคยตระหนกตกใจ แต่ก็ไม่ถึงกับประมาทที่จะเตรียมตัวรับมือด้วยความพร้อมอย่างผู้มีประสบการณ์ของคนอยู่ปลายน้ำค่ะ